ยืนเทียบเคียงกันหน่อยครับว่าใครสูงใครดำใครต่ำใครขาวครับ แหมก้มไปงี้เลยกลายเป็นมวยเตี้ยเลยครับ ใกล้เคียงแล้วครับส่วนสูง
พี่เลี้ยงนักมวยนี่ต้องมุมละ2คนนะครับตามกฎของสบคนะครับข้างบน1ข้างล่าง1ครับ ก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ขับเคลื่อนมวยไทยของเราต่อไปได้ครับโดยเฉพาะมวยต่างจังหวัด ตอนนี้ก็มีหลายๆพื้นที่นะครับที่
ซึ่งก็ต้องรักษาระเบียบนะครับเมื่อมีกฎมามีกติกามีระเบียบต้องปฏิบัติครับ คู่3ยกแรกครับ นะครับ143เพชรบูรพาครับดีแม็ก รถสวยจ่าเจสายพริ้วหรือดีแม็ก ศิษย์จอมยุทธคนเดียวกันครับ ขนาดข้างเดียวด้วยครับขวาต่อขวา จังหวะเสียงดนตรีปีกลองนี่กระชับดีนะครับ เรียกว่าสร้างจังหวะให้นักมวยนั้น มีสปีดในการที่จะออกอาวุธนะครับ
ครับ สำคัญเลยครับ
ถ้า
โอ้ดู
ปีกลองไม่ขยับเขยื้อนเป่าช้า
ครับ
นักมวยมันอืดไปด้วย
ครับถ้าเกิดยิ่งช้าก็นักมวยก็ยิ่ง แบบ ยิ่งจะหลับอะนะคนดูก็จะหลับไปด้วยครับเพราะฉะนั้นต้องปีกลองต้องสนุกครับ ภาคอีสานของเรานี่สุดๆแล้วนะครับเรื่องของปีกลองครับค่อนข้างจะ ตื่นเต้นนะครับ กระตุ้นให้นักมวยได้ออกอาวุธกัน โมไว้เยอะขนาดนี้ถ้าเกิดได้สองคนนี้เต้นนี่ยังไงดี
ดูฝั่งน้ำเงินดูจะล่ำนะครับ ล่ำแล้วก็ส่วนสูงน่าจะสั้นกว่าครับ ฝั่งของเพชรรภาได้รอยนะครับ ภาษามวยเขาว่าอย่างนั้น เจาะไปที่ข้างล่างครับ พับล่างพับนอกพับในเตะขา
ก็อยู่ที่ วิธีการชกของแต่ละคนครับ การวางแผนครับเจอคู่ชกสไตล์นี้ต้องชกยังไงให้ชนะครับ เนี่ยครับ น้ำเงินนี้พยายามเล่นงานช่วงล่างไปก่อนครับ
อายุเท่ากันนะครับ21เรียกว่า กำลังเหมาะนะครับกำลังเหมาะ 143 พลังของอาวุธมันจะหนักแน่นรุนแรงนะครับ โดนแล้วไม่บังโดนแล้วปล่อย ไม่เกรงกล้ามเนื้อนี่โอกาสยุบ เป็นไปได้สูงครับ
ก็เป็น2จังหวัดครับที่มีประวัติศาสตร์ เรื่องของมวยดังเยอะแยะมากมายครับ ทั้งร้อยเอ็ด และก็นครราชสีมาครับ ย้อนกลับไปก็นู่นแหละครับยักษ์สุกนู่นแหละครับตำนานครับ ส่วนร้อยเอ็ดก็หลายคนนะ
ครับ
อย่างแสนเมืองน้อยนะครับหรือว่าแซมสันนะครับไม่ว่าจะเป็นพรานศอกร้อยเข็มยอดขุนพลจิตไตรภูมิอย่างเงี้ยครับ
สวยงาม
ครับ หมายเลข2ชัดเจนครับสีผมนี่ก็ นี่ เตรียมไม่เล่นสงกรานต์โดยเฉพาะเลยนะครับผมสีนี้
ตามต่อครับ ผลงานของทั้งคู่ ร้อยเอ็ดกับโคราชกรรมการเตือนเลยนะครับเตือนให้ออกอาวุธครับ แล้วก็ ต้องระวังด้วยนะครับ เขตหวงห้ามอย่าไปยุ่งครับอย่าไปเอาอาวุธไปใส่ตรงนั้น แลกแข่งกันแล้วครับ เป็นขวากับซ้ายแล้วครับตอนนี้ แดงกลายเป็นมวยสองทางแล้วครับเพชรลภา
ก็สองแข้งสองกาดเลยนะครับตอนนี้มาเป็นมวยซ้ายครับเพชรบูรพาเตะซ้ายครับ ขวาคืนมาครับดีแม็ก ซ้ายไปขวาคืนครับ ซ้ายไปอีกทีหนึ่งมา ขวากับซ้ายนี่แหละครับ ขีดเส้นเตะกันเลยครับเตะซ้ายอ้าวยกขวาบางครับดีแม็ก
น่าจะเป็น ช่วงจังหวะจัดเต็มแล้วแหละครับแบบนี้ แลกแข้งครับอาวุธยาวๆใส่กันเข้าไป ใครจะเนื้อกว่าครับ ใครจะบังได้ใครจะบังไม่อยู่ครับ ซ้ายติดต้นแขนครับ
ขยับเข้าไปครับขวาคืนไหมครับดีแม็กครับ เอาละครับออกซ้ายหน้าเบาๆครับซ้ายมาครับก็พยายามยกบังครับ ดีแม็ก บังได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่ก็ผ่อนหนักเป็นเบาไว้ก่อนครับขวายังไม่ออกครับโดนซ้ายมาอีกแล้วครับ ขวาคืนไปครับนี่ครับต้องเตะคืนนี้เลยนะครับไม่ต้องรอเตะพรุ่งนี้ครับเตะได้เตะเลยครับ
เตะคืนนี้ก็ไม่ขาดทุนครับถ้าเตะพรุ่งนี้ขาดทุนแน่
ครับผม
ขวาใส่ครับ
ขวาสูงเนี่ยครับต้องเตะครับน้องครับอย่าไปรับอย่างเดียวครับรับคนเดียวเจ็บคนเดียวนะครับฮุกขวาครับเพชรบุรพา
เอาแล้วครับเสริมหมัดแล้วครับ เริ่มเข้มข้นครับหมัดเริ่มมาครับ แข้งมาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว เอาค้างโดนสวนไม่เป็นไรครับจากจะหนักกลายเป็นเบา
เตะพับนอกครับขวามาโอ้โห แม่ง้างมาจากโคราชเลยครับเอาเตะหลุดอีกไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่
เสียหลักครับล้มลงไปครับ ดีแม็ก ชื่อนะรุ่นรถยนต์นะครับแต่ว่าหน้าตาแกไม่ใช่เลยครับหน้าแกดุมากนะครับดีแม็กนี่
ซ้ายก็พยายามเก็บอาวุธดีครับดีแม็กครับ เก็บดีแล้วครับเหลือจังหวะตอบโต้เท่านั้นเองครับ ขวาไปหลุดครับโดนซ้ายครับแม่ปลายเท้า
เอาละครับประกบแล้ว ตีได้ไหม น่าจะตีกันไม่ได้ครับ มันยังสอดยังขึ้นไม่จับไม่แน่นครับหมดยกสองครับ ยกสาม
ยกที่3 ฮะ
ยกสองเตะเปิดทางนะครับยกสามทำอะไรกันครับตามดูครับ
ขอบคุณพิตตี้สาวสวยนะครับ น้องอะไรก็ไม่ทราบ เตะขวาไปครับเกมเปิดแล้วครับตอนนี้ครับยกนี้เกมเปิดแล้วครับ
ใส่กันเลยครับ เพชรบูรพากับดีแม็ก ขวาไปแล้ว เดินเสียบขวาคืนครับโอ้เสียบขวาสลับมาซ้าย ถีบบนแล้วครับใครตีครับ ตีแรกตีเหน็บ ดีแม็กขีบแน่นเลยครับ ขีบแล้วกดลงมาเพื่อให้อีกฝั่งนึงตีด้วยความยากลำบาก
เตะซ้ายครับ ขวาคืนมาฮะ พยายามจะตัดล่างแม่ล้มลงไปครับกรรมการสมศักดิ์เข้ามาขวางนะครับเพื่อไม่ให้มีการเกินเลยกันเกิดขึ้นครับ
ถึงตัวอีกแล้วครับแต่จังหวะถึงตัวเนี่ยมันอยู่ใกล้เชือกนะครับ ลักษณะนี้กรรมการก็จะต้องทำหน้าที่ครับเพราะว่า เผลอๆไปเกี่ยวเชือกก็กลายเป็นว่าเอาเปรียบกัน
แม่จะก้มไปต่อยนะครับไม่โดนครับ ลูกนี้ครับ ล้มลงไป ไม่เป็นไรครับล้มได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อ
เดินชนแล้วละครับ ฝั่งของเจ้าดีแม็ก โอ้โดนเสียบด้วยขวาครับ เพชรบูรพาอัด 2-3 ทีครับด้วยเข่าขวา
เด้งตีซ้ายแทงซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับเอาละครับเริ่มตีได้ครับเริ่มตีได้แต่ว่าโอ้โห พลิกวิกฤต
จังหวะขาลอยพอดีนะครับเพชรบูรพาขาลอย ดีแม็กเลย เอาทิ้งนะครับ เราขึ้นบนได้แล้ว ตีไม่ได้ครับ จังหวะมันโน้ม ก้มมากเกิน ต่อยขวาไม่ถึงครับ โอ้โหถีบลูกนี้ถีบแรงครับ ขาลอดออกไปนอกเชือกครับกรรมการต้องทำหน้าที่
ครับ
ดึงกลับเข้ามา
เดินต่อนะครับเพชรบูรพาถือว่า ทำดีแล้วนะครับเนี่ยครับเปิดเกมเอาโดนแข้งขวาของดีแม็ก ตีซ้ายครับ ยกซ้ายไว้บังเอาไว้ครับตั้งกำแพงขวาเอาไว้ครับดีแม็กเจอเข่าขวาของเพชรบูรพา
เอาออกมาห่างๆมุมนะครับ ไกลๆมุมหน่อย อัดขวาเข้าไปครับแล้วถึงตัว ตีไหม กรรมการต้องดึงออกมาอีกครับอยู่ใกล้เชือกมากอ้าว
เตะหลุดครับ ลงโทษไหมหมัดขวาไม่โดน ถีบเอาไว้ครับ ดีแม็ก เพชรบูรพาขยับขยับเอาขวาหลุดครับแม่ตกลงยังไงขาสั้นหรือยังไงเสิร์ฟลึกไม่พอถือว่าพลิกได้ดีเลยนะครับจังหวะของดีแม็กเมื่อสักครู่ตัวเองกำลังโดนเข่าอยู่แล้วครับ กรรมการสมศักดิ์มณีจักรครับเช็ดนวมเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็สับมือชกยกที่4ครับ
ลุ้นกันต่อครับยก4นะครับ ดีแม็กจะลุยแล้วครับ เข้ามาเจอซ้ายสลับด้วยขวาครับสวนกลับ เดินต่อครับดีแม็ก ขยับโอ้ยซ้ายเกือบโดนปากครับ ขวาแล้วครับ ขวาแล้วตีไหม ไม่หนักไปทางกอดกันครับ กอดแน่นเกินก็ตียากครับ
เตะหลุดอีกครับเข่าซ้ายได้ครับเพชรบูรพาครับ ไล่ขาเอาไว้ครับดีแม็ก
กอดบ่อยครับกรรมการ ทำงานมากหน่อยครับ ขยับเข้าไปครับดีแม็ก โดนซ้ายไอ้โดนขวา ยังไม่โต้ครับ โดนอีกครับโดนขวาอีกแล้วครับเตะแล้วคาไว้
ลูกนี้นี่เสียหายไปเล็กน้อยครับเนี่ยครับมาเป็นมวยขวาแล้วครับเพชรบูรพาสองแข้งสองกาดได้ ขวาไปอีกทีหนึ่งครับโอ้โหนี่สามแข้งไปแล้วนะครับโดนขวาครับ
แม่ ขวาสุดท้ายนี่เซออกอาการเลยครับ หลักเสียหลักเสียเหลี่ยมไปนะครับ ไปยืนระยะแข้งพอดีนะครับดีแม็กโดนอีกแล้ว เข้าไม่ถึงครับ
ครับพอเปลี่ยนมาเป็นมวยขวานี่แม่เตะได้สวยๆครับเอาเตะหลุดอีกครับดีแม็กครับ ขวาโดนอีกแล้วครับ พับเก็บด้วยครับแล้วก็กดคอลงมาครับโอ้เอายังไงดีครับดีแม็ก
โดนกินฟรี หลายรอบแล้วนะ
ครับสี่แข้งเห็นแล้วนะครับจังหวะเตะขวา โอ้เรียกว่าทีมงานต้องบอกว่าแก้เกมได้สวยมากครับเนี่ยครับขวาครับโอ้โหโดนเตะกินเปล่าไป5 ครั้งแล้วครับ
ติดครับไม่ถึง โดนซ้ายอีกเข้าไปโดนกดคอ โอ้โหรอบเหมาหรือเปล่าครับ โดนรอบเหมาหรือเปล่าดีแม็ก
ขวาครับโอ้โห เตะไป6 ครั้งโดนไป8
ไม่บังด้วยนะครับ
ครับ แล้วออกซ้ายหน้าครับเป่าปากพุดๆแล้วครับถีบขวาครับเอาไงดีครับดีแม็กครับ ดีแม็กได้ยินว่าดีแม็กนี้มันทนทานนะ รุ่นนี้
รุ่นอึดรุ่นทน
ครับผม
แต่ว่าโอ้โห โดนเยอะ
โอ้ยโดนอีกแล้วนะฮะแล้วก็ยังไงฮะปิดเกมไหมครับ แม่
โอ้กลายเป็นว่ารอบกำนันเหมาไปแล้วครับ
ครับผม เตะขวาครับดูฮะ โอ้โห หมดยก4ครับเดี๋ยวมาเตะต่อครับ
โอ้
ก็ น็อกได้ก็น็อกนะครับ
อยู่ยก4นะครับผลงานของคู่นี้ครับ เพชรบูรพากับดีแม็กดูนะครับปักเข้าข้อเลยครับ บังไม่ทันครับเจอนี่ครับเจอหมัดอีก โดนหนักพอสมควรครับในยกที่แล้วขึ้นยก5ครับ ยก5ยกสุดท้าย เป็นการบ้านที่ดีแม็กต้องทบทวนแล้วครับ ยก4บังไม่ทันหรือไม่บังครับตามต่อครับ
จะครบบังไว้ไหมครับไม่เสียดอกนะครับตอนนี้ ไม่ครบไว้ก็เจ็บนะครับแต่ว่าดีแม็กครับด้วยหน้าที่ครับเดินเข้าหาต่อครับหมัดครับง้างหมัดง้างหมัดมาจากโคราชต่อยล่างสลับบน ยังพยายามครับเนี่ยครับ มันต้องพยายามอย่างนี้ครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับ
ตัดสินใจใช้หมัดแล้วนะครับ อาวุธที่ จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ เดี๋ยวว่าจะมีจังหวะได้ต่อยหรือไม่เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวนะครับเข้าไปก็โดนยันโดนถีบ เงื้อแล้วครับเงื้อขวาแล้วครับ ต้องต่อยครับต้องต่อยครับ ต่อยเท่านั้นครับ อย่างอื่นเก็บให้หมดครับ โอ้โดนซ้ายอีกครับ เข้าไปใหม่ครับ ไม่ได้ต่อยครับ ถูกล็อก
โอ้แต่ก็ต้องชื่นชมดีแม็กเลยนะครับ เนี่ยครับเขายังพยายามครับ ถีบเอาไว้ครับเพชรบูรพา
ก็ ไม่เต้นนะครับยังมีความพยายามที่จะสู้อยู่ครับ
กรรมการสมศักดิ์มณีจักรนะครับแยกออกมาครับ พอมาเปลี่ยนกลยุทธ์มาเป็นมวยขวาเนี่ยครับโอ้โห
เข้าทางเลยครับ
เข้าทางเลยฮะ
ยก4นี่เล่นเหมายกเลยครับมายก5นี่ครับ ดูนะครับการตกแล้วครับดีแม็ก
ก็เต็มที่แล้วนะครับ ได้เห็นถึงความพยายามเห็นถึงความตั้งใจของดีแม็กแล้วครับ
โด แล้วครับ แจกหัวใจให้กันแล้วครับ อโหสิกันครับเมื่อการแข่งขันจบลงแล้ว นะ น้ำใจของนักกีฬาน้ำใจของลูกผู้ชายครับ เรียกว่า แจกหัวใจใจสั่งมา ชนะสวยงามครับฝั่งของเพชรบูรพา ภ.หลักบุญนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อนะครับกับการถ่ายทอดสดศึกมวยมันมหากุศลนะครับ สดจากสนามโรงเรียนบ้านแห้ว อำเภอ ซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ